สวัสดีครับ อุดรธานีทีวีนะครับ วันนี้ขอนำเสนอเกิดอะไรขึ้นที่บ้านพ่อจ้ำนะครับ ที่บ้านหนองบัวบานนะครับ ก็มีเหตุการณ์ที่จะให้สมาชิกเราติดตามนะครับ ก็ขอเชิญสมาชิกเรารับชมได้แล้วครับ
โอ้ดาบนี่ของปู่ผาแดงเอามาให้ปู่ตา
อืม อืม
โอ้เอาเอาเอ๊ะอยู่ใส่ครับ
เด้ไม่เสีย
ห้าสี่
ฮะ
ห้าสี่เราเขียนไว้
โอ้
อืมเราซื้อลอตเตอรี่กับหาซี่คือกัน
แล้วมันดาบขุนแผนต้น
อืม
ธรรมดา
ห้าสี่
อืม
มีมีศูนย์นำบ่
หืม
อืม
ห้าสี่ศูนย์บ่
อืม
ห้าสี่ศูนย์
แมนแมนห้าสี่ศูนย์ครับ นี่ครับ อืมนี่ก็มีอักขระยันต์
ดาบปู่ผาแดง
อ๋อดาบปู่ผาแดง
เอ่อมาให้ปู่ตา
เอามาให้ปู่ตานะครับ ดูเอานะครับ สมาชิกเราเผื่อได้โชคลาภวันที่สามสิบธันวาคมนี้นะครับเผื่อได้เลขไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเมื่อวันที่สามสิบธันวาคมนี้นะครับ นี่ได้จากพ่อจ้ำนะครับเอามาให้พวกเราได้ชมนะครับ
เพิ่นเอามาให้พ่อจ้ำน่ะแต่ว่าเอาไปขึ้นศาลปู่แล้วก็เลยเอาเขามาไว้พี่เราบอกเอามาให้
อืม
อยู่พี่อยู่หออยู่ห้องอยู่พี่ว่าซั่น
อืม
เห็นหงบ่น้อมีดนี่เนาะ
เห็นเห็นเห็น
เห็นบ่เบิ่งแจ้งๆกันเลยตัวเบิ่งแดดกันเลยตัว
เห็นเห็นชัดอยู่
อืม
ชัดดีอยู่เออ
ชัดเย็นบ่อาจารย์
เออ
ชัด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 
อันก็สิว่าเรียกก็บ่แม่นเพราะว่าเพิ่นเขียนไว้ในดาบแม่นบ่
เป็นยันเนาะเป็นเขียนเลขยันให้ก็ได้
เพิ่นเพิ่นเขียนตัวยันไว้ในอันดวงมีดนี่ล่ะ
เป็นตัวใดก็ให้พออยู่ครับ
เป็นตัวห้าโอ้ห้าสี่ศูนย์
ห้าสี่ศูนย์ติ
อืมอืมแต่ว่าเราบ่ได้บอกนี่ว่าเขียนเลขไว้นี่
อืมไม่ได้บอก
มาถอดออกค่อยเห็น
ห้าสี่ศูนย์ว่าซั่น
เลยถอดเบิ่ง
ห้าสี่ศูนย์ครับท่านผู้ชมครับห้าสี่ศูนย์อันนี้เลขกันผู้ผาแดงเพิ่นเขียนไว้ในมีดที่เพิ่นเอามาฝาก
อืม
ปู่ตา
แม่น
เพิ่นมาฝากปู่ตาแต่มาให้พ่อจ้ำนี่เนาะพ่อเนาะมาให้พ่อจ้ำเอาไว้นะครับเพิ่นมาให้พ่อจ้ำเอาไว้แต่ว่าก็มีตัวเลขให้รุ่นนำครับนี่
เออเอามาให้พ่อจ้ำ มื้อนี้ก็มีเรื่องแปลกประหลาดแบบว่าเราก็บ่เคยเห็นจั่งซี้มา
เออ
คือเพิ่นมาลำมาลำถวาย อ่าหลังจากปู่ผาแดงมารำถวายแล้วก็ แล้วเรียบร้อยไปแล้วเนาะ
ครับ
บัดนี้มีคณะหนึ่งมาอีกบัดนี้ <coughs> มาจากทั้งบ้านเสี่ยง แต่ว่าเว้าภาษาเขมรภาษาขอม ผมก็ฟ้อนขึ้นยกมือขึ้น
เออ
ล้มลงกระหม่องเนี่ย
โอ
ล้มลงดอก้หน้าศาลปู่
ครับ
ล้มตึงลงเพิ่นก็บ่เคยเป็นจักเที่ย ก็เลย พอจำเหลียวเห็นก็เลยแล่นเข้ามาหาว่ามันเราเป็นอิหยังเนาะ
ครับ
เห็นแต่เราเป็น เป็นว่าฟ้อนอยู่ดีๆแม่เขาก็ยกแขนขึ้น ล้มลงใครอยู่หัวมันนอกขึ้น
อืม
บ้านนี้ก็เลยมาเบิ่ง มาเว้ามาหยังให้เรา บ้านนี้ปู่มาเข้าในร่างบ้านมาเข้าในร่างพ่อจ้
เออ
ำว่า เฮ็ดบ่ถูกต้องอิหยังล่ะมาเว้าภาษาเขมรใส่เรา
โอ
มาเว้าภาษาเขมรภาษาขอมใส่เราอิหยังนี่ล่ะ
้ เออเออ
ปู่ดัดสันดาน
เออ
ว่าสูคือมาเก่งแท้จังซี่ล่ะ
เออเออ
อ่าปู่ สั่งสอนสูปู่ฮ้องขึ้นปู่มาเข้าในร่างปู่ฮ้องกันเลย
เออ
สูมาจังไดคือมาเก่งมาเฮ็ดจังไดมาเฮ็ดจังซี่นะคือบ่คารวะเจ้าที่เจ้าทานล่ะความหมาย
อืม
คือบ่คารวะจำหยังนี่ล่ะ โอ้ย มาเบิ่งก็นอนหมูบจุบพูบอยู่เนาะ คนก็ตกใจเบิดซุมาฟ้อนนำกัน
อืม
ล้มแล้วก็หม่องล้มทั้งยืนแหม
อืม
บัดนี้ก็เลยมาเว้าให้ปู่เอ้ย หลังจากปู่ออกแล้วก็เลยมาเว้าให้
ครับ
ก็เศร้าปานปิดถิ่ม
ครับ
ได้ลำต่ออีกคือเก่า ปู่มาเข้าปู่เราบ่บ่มักคนแบบว่า
อืม
มาเว้าภาษาหยังใส่เราจังซี้นะ คือมาลบหลู่เราความหมาย
ครับ
เพิ่นก็อ่อนลาบคาบหญ้าได้ อ่อนยอม ลูกหลานบ่รู้จักหยังเพิ่นก็ว่าไป <coughs> ก็เป็นแต่ละตนเราอยู่ดอกก็เศร้าแล้วล่ะบ่เป็นหยังดอกว่าผูกคอต่อแขนให้เลี้ยวเรียบร้อยเบิด
มัน ครับ
มันก็เป็นเรื่องแปลกๆแนวบ่เคยเห็นก็เห็นเนาะ
ครับ ครับนี่ก็เป็น ความเชื่อส่วนบุคคลนะครับเพื่อให้ท่านสมาชิกได้รับฟังความแปลกประหลาดของ ที่ดอนปู่ตานะครับวันนี้นะครับครับขอบพระคุณคุณพ่อมากครับผมครับสวัสดีครับ
อืม เฮาอั่นคนมาก็บ่อยากให้ผู้ใดเป็นอิหยังดอกเนาะแต่ว่ามันก็เปลี่ยนมาจั่งซั้นเพราะว่า
ครับ
ปู่คันเลาสิมาอั่น เข้าร่างเลาสิบ่บอกดอกคันมีเรื่องจำเป็นเลาค่อยสิมาเข้า
อืม ครับ
อืมเอามันก็มีเท่านี้ล่ะเรื่องแปลกๆมัน
ครับผม ครับ
ทั้งสามทั้งศูนย์สามทั้ง
สามศูนย์
อ่า เจ็ดศูนย์
พ่อได้บ่
สาม
ได้บ่ได้จั่งใดเป็นผู้บอกคนคักเนาะ
สามพ่อใหญ่สามศูนย์
แม่นอนก็ได้แม่นบ่
ได้
โอ
เอ่อสาม้ศูนย์ห้าบ่ฮะหรือสามศูนย์หกเนาะ ที่เอ่อ
มันศูนย์สามนี่เนาะ
อืม
เฮา
เลขเนาะ
นั่นนั่นเด้เขียนยังเขียนไว้อยู่
บ่ตัดนั่นเด้ มื้อนี้
อัน
ติดไป
ขอความมาหาแม่ไก่ก็บ่ตอบบ่อ่าน
อืมอันนี้แฮงบ่อ่านคัก
ว่าได้เลขตัวใด
มื้อนี้เพิ่นให้อีกแล้วดิแม่
นี่เด้เพิ่นผู้ผาแดงเพิ่นมาล่ำอยู่นี่ล่ะมื้อเช้า เพิ่นน่ะอืม
หยังหั่น
เพิ่นให้หาตัวเดียว
ปหสแม่นหยังปหส
จังแล้ว
แปดห้าสี่
เตียว
จักสิแปลว่าจังได๋
เออ
แปด
ล่ะ
เตียว
ห้าสามแปดห้าศูนย์
เตียว
อืม
เออเตียว
แปดหกศูนย์ ตัวปอนี่บ่บ่ม่อมแปดดอกก็สิว่าเป็นจูนดอกปูน
อืม เนี่ยเพิ่นมาเขียนไว้มื้อเช้ามาล่ำอยู่นี่แล้ว
อื
มาล่ำให้ปู่เบิ่งอยู่นี่มื้อเช้า
ม
ล่ำอยู่นี่เห็นบ่
ล่ำอยู่นี่เลย
แปดหกสาม
ล่ำนี่แล้วค่อยไปล่ำอยู่ดอน
แม่นแม่นแม่ไก่นี่บ่บางนึงหันว่ามีคนหลายๆคือแม่นเฮือนหลังพุ่นเฮือนหลังใดคือพ่อ
นี่ล่ะเฮียนพ่อใหญ่ เฮียนแม่นนนี่ล่ะ
อืม
แปดหกสาม
จักสิแปลว่าจังไดแล้วเนาะ
แปดหกสาม
เพิ่นสิกลับมาอีกอยู่ ใกล้มื้อเพิ่นสิกลับมาบอกกับปู่
หานี่แม่นหยังซั่น
หานี่คือหามีแล้วเลขน่ะ
อ่า
คือหามาแล้วความหมาย แต่ก่อนมันก็ให้แบบนี้ล่ะ
ไอ้มืดมาบ่เนาะไอ้มืดนี่เนาะไอ้มืดได้บ่เนาะ
หมดก้อนให้ตัวใดมาก่อน
แต่ก่อนให้ให้สามมา
งวดบ่ แม่อิหยังก่อนเนาะ
แต่ก่อนงวดงวดที่มันออกศูนย์สาม เพิ่นให้สามตัวเดียว
ที่ไปเรียนอยู่กันไอ้แจ๋วแม่แกซื้อหยังก่อนยายหยังก่อนเฮ้อหลาน
บัดนี้ใกล้มื้อสิออกค่อยมาบอกอีกตัวหนึงจังซี่นะ
อันหน้าตาดีๆลูกเล่านะ
งวดนี้เพิ่นมาให้หาตัวเดียวบัดใกล้มื้อสิมาเอามาให้อีกตัวหนึงความหมาย
นี่แม่นี่แม่ ยาย
บัดนี้มันเพิ่นมาเข้ากันกับเลขปู่บัดนี้
เออ
เขาว่างเลยครับ
ฮะ
เขาไว้จังไหน
แม่เราซื้อหยังก่อน
เข้าตรงกันจังซี่นะความหมายแต่ก่อนนะ
งวดก้อนมันบ่ครับ
งวดก่อนตรงกัน
เออเออ
มาตรงกัน
เล่าเล่าสิโทรบอกเลขไอ้มืดว่ามืดอยู่บันไทย
อืม
เห็นเพิ่นทายทายน้ำเพิ่นก่อน
อืม แต่ว่าเพิ่นไปเขียนไว้ดอนปู่แล้วล่ะไปล่ำอยู่พุ่นอีกนี่มื้อนี้
อืมคนหลายหลายว่าหั่น
ก็เขียนตัวเดียวกันนะบ่
เขียนตัวเดียวกันแต่ว่ามีครูพร้อม
โอ้ยทายบ่เต็ม
แต่ว่าบ่เป็นครูตัวหาอันนี้แต่ว่าตัวนี้เป็นแบบเดียวกันหมด
อืม
อ๋อ
หาปอสองหัวคือกัน
งวดว่าหันได้ทั้งหมดทั้งล่างตีพอ ศูนย์สามกับอีหยังก่อนเนาะ
อืม
กับศูนย์เจ็ดศูนย์
กับอ่าเจ็ดศูนย์
ใช้ไข่ไหม ครับนี่ก็คือ โชคลาภนะครับดูเอาเองนะครับ <coughs> มีอักขระยันต์นะครับมีตัว อักษรย่อให้ด้วยนะครับป หสครับ <coughs> วันนี้ก็ <coughs> เต่าให้โชคนะครับเต่าปลาโชค ดูนะครับเป็นเลขตัวไหนลองดูเอาเองนะครับ ลองดูเอานะครับเผื่อได้โชคจากปู่ นะปู่ <coughs> ปู่มาอยู่นี่นะครับปู่ ดูเอานะครับขอเลขจากปู่นะ ตัวไหนให้ปู่ให้โชคลองดูเป็นเลขตัวไหนปู่ ถ้าเป็นปหสก็ขอให้ปู่ ประงกหัวให้หน่อยครับประงกหัวให้หน่อยปหส ใช่ไหมครับปู่หส แปด แปดห้า อ้าวก็ สมาชิกก็ลองพิจารณาดูนะครับปหสนะครับปหส นี่คือบริเวณบ้าน